ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยกับ KruKaraKed วันนี้เรียนกันเรื่องชนิดของคำ อี พี หนึ่ง เรื่องคำนาม จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอธิบายความหมายของคำนามได้ สอง นักเรียนบอกประเภทของคำนามได้ค่ะ ก่อนเรียนทุกครั้งนักเรียนอย่าลืมเตรียมสมุดปากกาไว้จดสาระน่ารู้กันด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับมาพบกับครูยีนอีกครั้งกับตัวชี้วัดวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคครับตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งก็คือเรื่องคำนามครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือคำนามคืออะไรมีหน้าที่อะไรมีกี่ชนิดและก็จะมีตัวอย่างคำและประโยคให้ครับ คำนามคืออะไรครับคำนามก็คือคำที่หมายถึงบุคคลสัตว์วัตถุสิ่งของสภาพธรรมชาติความคิดสถานที่ความเชื่อค่านิยมที่รวมทั้งสิ่งที่ไม่มีชีวิตและมีชีวิตรวมทั้งรูปธรรมและนามธรรมนะครับ ซึ่งคำนามนะครับจะมีหน้าที่เป็นส่วนหลักของนามวลีครับ ซึ่งนามวลีนั้นจะมีทั้งส่วนหลักและส่วนขยายลองมาดูตัวอย่างประโยคนะครับ พ่อของผมนอนพ่อของผมเป็นนามวลีครับที่มีทั้งส่วนหลักและส่วนขยายส่วนหลักก็คือคำว่าพ่อซึ่งเป็นคำนามส่วนขยายคือของผม ลองมาดูประโยคนี้ครับพ่อนอนพ่อนอนเป็นประโยค ที่มีนามวลีว่าพ่อนะครับซึ่งนามวลีนี้มีแค่ส่วนหลักเท่านั้นเหมือนที่เราเรียนไปในคลิปที่แล้วนะครับที่ว่านามวลีอาจจะมีคำเพียงคำเดียวก็ได้นั่นหมายความว่ามันมีส่วนหลักเพียงส่วนเดียวนั่นเองครับ คำนามนะครับมีสี่ชนิดครับได้แก่คำนามสามัญครับเรียกสิ่งต่างๆทั่วไป คำนามวิสามัญครับเรียกชื่อเฉพาะของคำนามสามัญครับ คำลักษณะนามบอกลักษณะของคำนามหรือคำกริยา และคำอาการนาม เกิดจากการแปลงคำกริยาเป็นคำนามครับ มาดูคำแรกนะครับคำนามสามัญใช้เรียกสิ่งต่างๆโดยทั่วไปไม่ระบุว่าสิ่งนั้นมีชื่อเรียกว่าอะไรเช่นคนบ้านอาคารช้างม้าปลาชะโดรถไฟฟ้าประชาธิปไตยคุณธรรมจริยธรรมศีลปัญญาคณิตศาสตร์จิตวิทยา นะครับ ส่วนที่เป็นสีชมพูนะครับก็คือคำที่เป็นรูปธรรมส่วนที่เป็นสีฟ้าก็คือคำที่เป็นนามธรรมครับ สองครับคำนามวิสามัญคำนามวิสามัญคือใช้เรียกชื่อเฉพาะที่ตั้งขึ้นนะครับของคำนามสามัญเช่นสมหมายสายสมรออนอนงเป็นชื่อเรียกบุคคลครับเจ้าแต้มย่าเลทองแดงเป็นชื่อเรียกสุนัขครับพหลโยธินเพชรเกษมพระรามหนึ่งเป็นชื่อเรียกถนนครับ คำนามวิสามัญมักจะตามหลังคำนามสามัญนะครับเช่นครูสมหมายถนนพหลโยธินโรงเรียนเตรียมอุดม วัดโคนสวนลุมพินีสนามช้างอารีนา แต่ไม่ใช่ว่าคำนามสามัญทุกคำจะมีชื่อเรียกนะครับเช่นประชาธิปไตยวัตถุนิยมดวงอาทิตย์จิตวิทยาจริยธรรมวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้นคำพวกนี้ไม่มีชื่อเรียกนะครับ ข้อสงสัยที่หลายคนยังงงนะครับคือชื่อพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เป็นคำนามสามัญหรือคำนามวิสามัญกันแน่อย่างเช่นคำว่าน้ำดอกไม้เป็นพันธุ์ของมะม่วงซึ่งมะม่วงแน่นอนว่าเป็นคำนามสามัญใช่ไหมครับแล้วน้ำดอกไม้ล่ะมันเป็นชื่อพันธุ์เราจะให้มันเป็นสามัญหรือวิสามัญคำตอบก็คือชื่อพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะครับจะเป็นคำนามสามัญครับแต่เป็นคำที่มีความหมายแคบเช่นพืชนะครับเป็นความหมายที่กว้างกว่าผลไม้ผลไม้เป็นความหมายกว้างกว่ามะม่วงและมะม่วงเป็นความหมายกว้างกว่าน้ำดอกไม้แต่ทั้งหมดทั้งสี่คำนี้นะครับจะเป็นคำนามสามัญครับ คำว่าฟ้าในข้อใดเป็นคำนามวิสามัญครับให้เวลาห้าวินาทีครับ ถูกต้องครับน้องฟ้าสวยงามคำว่าน้องฟ้าเนี่ยเป็นคำนามวิสามัญครับ คำลักษณะนามนะครับบอกลักษณะของคำนามหรือคำกริยานะครับ ลักษณะแรกนะครับคือการบอกลักษณะของคำนามครับฝูงผึ้งฝูงผึ้งบินวนต้นลำไย เขาติดแผ่นกระดาษบนผนัง ส่งแก้วให้ใบสิ แม่ไม่ให้กินข้าวคำน้ำคำ เห็นไหมครับลักษณะพวกนี้จะเป็นการบอกลักษณะของคำนามครับได้แก่คำว่าฝูงแผ่นใบและก็คำลักษณะที่สองจะเป็นการบอกลักษณะของคำกริยาครับช่วยหยุดทีฉันไม่มีสมาธิ ขอตีสักป้าบเถอะ ถูกตีหลายทีแต่ไม่ร้องสักแอะนะครับคำว่าทีป้าบและก็แอะเป็นการบอกลักษณะของคำกริยาครับ คำลักษณะนามนะครับอาจจะมีมากมายหลายชนิดซึ่งคำนามบางคำนะครับก็สามารถใช้ลักษณะนามที่แตกต่างกันได้ครับ แต่บางคำก็ต้องใช้ลักษณะเฉพาะนะครับเช่นช้างสามเชือกเลื่อยสามปื้นหลับสองตื่นหอมสักฟอด ชนิดที่สี่นะครับคำอาการนามนะครับเกิดจากกระบวนการแปลงคำกริยาเป็นคำนามครับด้วยการเติมคำว่าการและก็ความนะครับเป็นหน่วยคำเติมนะครับ หน้าคำกริยาเช่นการเรียนความตายการหายใจความดีการกินนะครับ คำว่าการเนี่ยแสดงกระบวนการในการทำกริยานั้นส่วนคำว่าความจะแสดงสภาพหรือลักษณะรวมๆของกริยาครับ ตัวอย่างนะครับการตายของเขามีเงื่อนงำแสดงกระบวนการตาย ไม่มีใครหนีความตายพ้นแสดงสภาพ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับการคิดอย่างรอบคอบทำให้ไม่เกิดข้อผิดพลาด หรือความคิดที่รอบคอบทำให้ไม่เกิดข้อผิดพลาดครับ การจำช่วยให้ได้ฝึกสมองหรือความจำของเขาดีมากอย่างไม่น่าเชื่อ บางคำเติมการได้เติมความได้อย่างเช่นการจำความจำบางคำเติมการได้เท่านั้นเช่นการเดินความเดินไม่ได้นะครับ บางคำเติมความได้เท่านั้นอย่างเช่นความร้อนการร้อนไม่ได้นะครับ และบางคำก็เติมการและความไม่ได้เลยนะครับการคือความคือไม่มีนะครับ สรุปนะครับคำนามคือคำที่ใช้เรียกทุกสิ่งอย่างทั้งรูปธรรมและนามธรรมนะครับมีหน้าที่เป็นส่วนหลักของนามวลีครับซึ่งมีทั้งหมดสี่ชนิดได้แก่คำนามสามัญคำนามวิสามัญคำลักษณนามและคำอาการนามครับ เพิ่มเติมเสริมความรู้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ตามแบบพระยาอุปกิจศิลปสารนั้นจะแยกคำลักษณนามที่บอกความเป็นกลุ่มหมู่พวกออกมา เป็นคำนามชนิดที่ห้าเรียกว่าสมุหนามครับ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ที่ครูเกตนำมาฝากในวันนี้สำหรับวันนี้ครูเกตต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคาบต่อไปสวัสดีค่ะ